อ่ามาต่อกันที่ part ต่อไปนะคะ อันนี้จะขึ้นเกี่ยวกับลำดับแล้วเนาะลำดับเลขกับลำดับเรขาคณิตนะคะ อย่างเช่นข้อสิบอ่ะ สมมุติว่าโจทย์ถามว่าเนี่ยมีให้อยู่สี่ choice แบบนี้ ข้อใดคือลำดับอนันต์เนี่ยค่ะ เราก็ดูอนันต์ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดเนาะน้องตามหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เจอ ซึ่งมีอยู่แค่ choice เดียวที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นปะ นี่เนาะ จบแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบตอบเลยปะตอบอันนี้เลยเรียบร้อย ต่อไปอันนี้ขอทบทวนม ห้า เนาะพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตนะคะ จริงๆตอนม ห้า เราเราหาเราหามาแล้วว่าพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตเนี่ยมันมันมันหน้าตาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอสรุปเลยแล้วกันเนาะลำดับเลขก็อย่างเช่นอ่าสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แบบนี้ค่ะไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้เรียกว่าลำดับเลข เอาแล้วเลขาเป็นไงครู เช่น หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง เห็นไหมเห็นอะไรไหม ถ้ามันเป็นลำดับเลขคณิตเนาะมันจะมีผลต่างร่วมเท่ากันเห็นไหมน้องดูแต่ละคู่นะคะ เอาตัวหลังลบตัวหน้าเนาะสี่ลบสองได้สอง แปดลบหกก็ได้สอง หกลบสี่ก็ได้สอง สิบลบแปดก็ได้สอง สิบสองลบสิบก็ได้สอง แบบเนี้ยเราจะเรียกมันว่าเป็นผลต่างร่วม ซึ่งเราจะใช้สัญลักษณ์ว่าเป็นตัว D นั่นเองเนาะตัว D คือผลต่างร่วม นะแล้วก็จะมีแต่ละพจน์เนี่ยตัวแรกอันนี้เรียกว่าพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่ไล่ไปเรื่อยๆพจน์ที่ห้าพจน์ที่หกจนถึงตัวสุดท้ายอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพจน์ที่ n เนาะ พจน์ทั่วไปนะคะพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตก็จะคือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณอยู่กับค่า d ทีนี้จากลำดับเนี้ยที่ครูให้มาเนี่ยตัวสีแดงนะคะนักเรียนต้องสามารถบอกได้เนาะว่าค่า d มีค่าเท่าไหร่เอาตัวหลังลบตัวหน้านะคะต้องอยู่เป็นตัวที่ติดกันนะสี่ลบสองเห็นไหมได้อะไรสอง หกลบสี่ก็ได้สองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นค่า d ของข้อนี้ก็จะมีค่าเป็นสองอันนี้เป็นลำดับเลขคณิต เรียบร้อยสิ่งที่ต้อง memory ไว้นะคะตัวนี้เนาะ ลำดับพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตต่อไปพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตคืออะไรอ่ะลองมาดู ของเลขาน้องลองดูจากหนึ่งไปสองเห็นไหมจากสองไปสี่ สี่ไปแปด แปดไปสิบหก สิบหกไปสามสิบสองอ๋อครูคะมันเกิดจากการคูณสองค่ะเห็นไหมทุกตัวคูณสองหมดเลยคูณสองหมดเลย เอ่อตัวที่มันเป็นแบบนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นอัตราส่วนร่วมนะคะเช่นน้องเอาสองหารหนึ่งเนาะก็จะมีค่าเท่ากับสองเอาสี่หารสองก็จะมีค่าเท่ากับสองเหมือนกันเอาแปดหารสี่เอาตัวหลังหารตัวหน้าค่ะ อ่าสิบหกหารแปดอันเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับสองซึ่งสองตัวเนี้ยมันคือ r ค่ะ ซึ่งตัว r คืออะไร r คืออัตราส่วนร่วมก็คือเอาตัวที่มันอยู่ติดกันนะคะมาหารกันเนาะอัตราส่วนร่วมอ่ะขอดูพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคณิตหน่อย an เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่งคูณอยู่กับ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งโอเคปะ r คืออัตราส่วนร่วมนั่นเองเอาพจน์ที่สองหารพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สามหารพจน์ที่สองเนาะเอาพจน์ที่อยู่ติดกันนะคะมาต่อไปสิ่งที่จะต้องอันนี้สำคัญนะสำคัญนะคะ สำคัญ อันนี้เลข อันนี้เลขาเนาะ รู้แค่นี้ทำได้แล้วค่ะ อย่างเงี้ย เช่น ข้อ สิบสาม จงหาพจน์ที่เจ็ดของลำดับ สาม แปด สิบสาม สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสาม ว่ามันคืออะไร ก่อนอื่นนักเรียนต้องดูก่อนว่ามันคือ เอ่อ ลำดับเลขหรือว่าเลขา ลองจับมาลบ หรือไม่ก็ลองจับมาหารกัน ใช่ไหม สามไปแปด เออ ครูคะบวกห้าค่ะ แปดไปสิบสามบวกห้าค่ะ อันนี้ก็บวกห้า อันนี้ก็บวกห้า แสดงว่า แสดงว่าค่า d ของเราคือ แปด ลบ สาม ได้เป็น ห้า เนาะ อ่ะ ได้แล้วว่า d ของเราข้อนี้คือ ห้า d เท่ากับ ห้า เขาอยากรู้อะไร พจน์ที่เจ็ดก็คือ เอ เจ็ด แต่ถ้าข้อสอบมันเป็นแบบวัดกึ่นนะพจน์ที่เจ็ด โอ้ครูคะ หนูไม่ต้องไป ไม่ต้องไปขึ้นสูตรอะไรมากมาย อันนี้หนึ่ง อันนี้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหม เราจะได้ตัวนี้แล้วเนี่ย ก็แค่เราเอา ยี่สิบสาม บวก ห้า ได้เป็น ยี่สิบแปด แล้วเอา ยี่สิบแปด บวกอีก ห้า ก็จะได้เป็น สามสิบสาม เราก็จะตอบแล้วว่า เอ เจ็ด ของเรามีค่าเท่ากับ สามสิบสาม ใช่ไหม แต่ถ้าเขาถามว่า เออ พจน์ที่ร้อย เราจะนั่งไล่แบบนี้ไหม พจน์ที่ร้อยไหม เราก็ไม่ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ความรู้ของมห้านะคะ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับพจน์ทั่วไปของลำดับเลขเนี่ยค่ะ เอามาหาว่าพจน์ที่เจ็ดหรือพจน์ที่ร้อย แล้วแต่ว่าโจทย์ต้องการหาอะไร เอามาหาได้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองใช้แบบสูตรก่อนเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้สูตรนะคะ เราตอบสามสามไปแล้ว จบไปแล้ว ทีนี้ถ้าเป็นแบบสูตรจากตรงนี้เราจะรู้อะไรบ้าง พจน์ที่เจ็ด พจน์ที่เจ็ด จะหาใช่ไหม จะหาว่า เอ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือจะหาเนาะ แล้วรู้อะไรบ้าง อ๋อ รู้ว่า n ค่ะ ไอตัวห้อยตรงนี้ลูก n n ก็คือเลขเจ็ด รู้อะไรอีก เอ หนึ่ง รู้ปะ เอ หนึ่ง พจน์ที่หนึ่งเนาะ เอ หนึ่ง เป็นสาม ต่อไปรู้ว่ามันเป็นลำดับเลขด้วย ถ้ารู้ลำดับเลขนั่นหมายความว่าต้องหาค่า d ได้ d ก็คือเอาแปดลบสามหรือเอาสิบสามลบแปด ซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากันก็คือเป็นห้า โอเค เรียบร้อย จะหาพจน์ที่เจ็ดใช่ไหม เราลองตั้งพจน์ทั่วไปของเอ่อลำดับเลขคณิตเลยเนาะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นะคะ มห้าเนาะ ตอนนี้เรารู้ เอ เจ็ด ใช่ไหมลูก อ่ะ เอ หนึ่ง ก็รู้ด้วยว่ามันคือสาม ตอนนี้ n ของเราเป็นเลขเจ็ด เจ็ดลบหนึ่ง d คืออะไรลูก d คือห้า อ่ะ ค่อยๆทำ เอ เจ็ด ก็รู้แล้ว เออไม่ใช่ เอ เจ็ด ยังไม่รู้ อ่ะ เท่ากับสามบวกด้วยเจ็ดลบหนึ่งเป็นหก หกคูณห้า อ่า เวลาดำเนินการนะคะ คูณหารนะ เจอคูณหารทำคูณหารก่อนนะคะ ซ้ายไล่ไปขวา ทำคูณหารเสร็จแล้วค่อยไปบวกลบนะคะ ได้คำตอบสุดท้ายหรือยัง หก ห้า สามสิบ บวกอีกสามตอบ สามสิบสาม จบค่ะ โอเคไหม ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ซึ่งเมื่อกี้โอ้ครูคะหนูไล่แค่แบบนั้นหนูก็ได้คำตอบแล้ว อันนี้แบบวิธีแบบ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 นี้นะ ขึ้นแบบนี้นะ ใช้ในกรณีที่หาพจน์ที่เยอะๆ เช่นพจน์ที่พันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่มานั่งไล่ถูกปะ เราก็จะใช้แบบนี้มันก็จะง่ายกว่า แค่คำนวณแป๊บเดียวเอง โอเค เดี๋ยวขอฝากข้อสิบสี่กับสิบห้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ลองไปฝึก ฝึกทำกันดูเนาะว่าตอบอะไรนะคะ โอเคค่ะ